สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่องหลิวรถไถซิ่งครับวันนี้จะพาทุกท่านมากินซอยจุ นี่ก็ซื้อเนื้อวัวมานะฮะ ก็เตรียมทุกอย่างเตรียมพร้อมมาแล้ว นี่ก็จะมีคนมาช่วยกินนะฮะ นี่เบาจอง
มาดอนโก้ฮะ
นี่ก็เบาดอนโก้ เครื่องเราก็มีประมาณนี้ อันนี้ดีเออไม่ใช่ดี
ไอ้นั้นไม่ดี
อ่ะอันนี้ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ดีอันนี้คือเลือดอันนี้คือดีอันนี้คือขี้ขม ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ใช่พี่คง
ขี้ขม
ขี้เพี้ยขี้เพี้ย
เพี้ยเพี้ย
โอ้ยเยอะ
อันนี้น้ำจิ้มเราก็จะจะแยกสองชุด <coughs> ใส่ดีกับไม่ใส่ดี ตัวลงจะดีไหมดีอยู่ครับ
อีกอีกตัวไหนพี่มันเลย เหมือนโต๊ะสูงอะ ภูเขาเหมือนที่กราบพระนี่
ผมมี อะไรอยู่
เนื้อของเรา
ลูกหมูอยู่ตับไหมขาโต๊ะ
โกโก้จับจับตับหน่อย
นี่ครับผม
ตับตับอ่าซอยเลยซอยเลย
ตับแรกครับ นี่คือตับแรก
อืม นี่ซอยซอยซอย
เหมือนเหมือนมุกเลยนะครับ
ซอยนี่คนกูซอยซีใส่
เออซอยซอยของบักซีก่อน
เอาซีใส่เครื่องไหม
ขออนุญาตใช้เลนส์วายครับ
อยู่เอาอยู่เอาเพชรใช่ไหม ทำไมมันมันแข็งแข็งวะ
นี่ก็อยู่ที่
มันกินน้ำวะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวกลางทุ่ง แล้วก็ ข้างหลังร้านเราก็จะบรรยากาศดีมาก มีทุ่งนา
หอมเลยกูหอมเลย
ลมเย็นสบายมาก
อืม
อันนี้แค่ชิมน้ำจิ้มนะยังอื้อหือเลย
อมอำลำ
เดี๋ยวซูมไปดูนะ มะนาวครับมะนาว
ใส่ครับใส่ดีใส่ดี
อันนี้เสดี
เดี๋ยวไม่ใส่ครับไม่ใส่ใส่ใส่
อันนี้
อันนี้อันนี้ น้ำจิ้มมะนาวครับ
น้ำจิ้มมะนาว
สองสูตรสองสูตร
สองสูตรนะฮะน้ำจิ้ม ผักเราก็จะมีนี่ แต่ตัวนี้ผักแพงมากครับ
อืมจริง
ผักแพงมาก น้ำมันก็แพงแต่โชคดีครับข้าวถูก ข้าวถูกครับพี่น้อง โชคดีข้าวถูกนะฮะ
ผมก่อนจะแวงข้าวถูก
ครับ โชคดีมากคนไทยของเรา
อย่างน้อยก็มีของถูกอยู่ครับ
มีของถูกอยู่ครับคือข้าว
เกษตรกรปีนี้ครับไม่ต้องพูดถึง โดนเต็มๆนะครับ
ผมว่า เราลงทุนกัน
ท่านนายก
ออก ออกมาทำโรงสีข้าว สีข้าวแล้วก็ขายข้าวสารนะน่าจะรุ่งกว่า
อืม
อือหือ นี่ก็ลูกทุ่งลูกทุ่งมาครับ
ซอยไม่ใช่พี่
นะอยู่กับท้องทุ่งนา
ซอย ซอยดูด้วย
มาไหมเอาเกี่ยวได้
ไว้กินด้วย
แล้วแล้ว
ตับครับตับ ตับนี่
อืม
สามขีดครับสามขีดร้อย ซื้อมาจาก สี่แยก
น้องเต่านะฮะ
ไฟแดงหนองเต่าครับสุรินทร์ พิกัดนะใครจะไปซื้อ
น้องคงไม่ได้กิน ปลาให้มันน่ากินเลย คนไม่เคยกินซอยจุนะ
มา ใส่
ในอุ
มันตำไม่สดนะ อือหือ
อื้อหือ กลิ่น น้ำจิ้มโชยมานะหอมเลยครับ ปูบินต่ำก็มาแล้วครับปูบินต่ำ แมงวัน
ขอทานมากนะ
ทำไมเขาเรียกมันแมลงวันมันมาแต่กลางวันนะ
อืม
ตอนนี้ก็ขั้นตอนการเตรียมของก่อนนะฮะนี่คือผ้าคีริ้วเช็ดโต๊ะไม่ได้นะตัวนี้
หยดก็หยด
ผ้าคีริ้ว สบายนาง โอ้นี่มี เนื้อชุดนี้ซื้อมา สี่ร้อยฮะ มีเนื้อมี สบายนางมีตับ
แซ่บไร
ตอนนี้ก็เตรียมเสร็จนะครับทุกคน เราก็จะมาชิมกันขออนุญาตใช้เวลานะฮะ
อือหือ แบบซี่อร่อย อืม ผักบาดังโกะผัก
บรรยากาศทุ่งนาครับ อาชิมก่อนชิมก่อน อันนี้น้ำจิ้มแรกนี่น้ำจิ้ม ใจดี
สวัสดีครับพี่น้อง
มันจะคมหน่อย นี่ น่าอร่อยจังเลย
อืม
ตอนนี้เรียวรถไถซิ่งกำลัง อยู่ดูอยู่หลังกล้องนะ
เราแบบมีของแซ่บ คนไทยไปตรงกินเนาะ
สุดไหม
กล้วยกล้วย
เป็นยังไงครับ เด็ดไหม
บ่ต้อง บ่ต้องมีหยังมากมายครับงัดงัดอย่างเดียว ผักหลายครับมื้อนี้
อืมเสียงเสียง
อืมพี่ใส่ไมค์ตรงคอพี่หรือเปล่าทำไมเสียงดังยัง มีกอลีเนี่ยทุกคนโอ้เขาคั่ว
เขาคั่วเขาคั่ว
ขออนุญาตทับศัพท์นะครับ
เป็นไรครับ
จะมีอย่างแล้ว
อันนี้
จุดเปรี้ยว
ต่างกันยังไง
ใส่ใส่บักนาวอันนี้ก็ใส่บักนาวเหมือนกัน
เอา แต่นี่ ใจใจดี
นี่ใส่ใส่ดี
ได้ไอ้นู่นเราใส่ตอนไหน
เติมไม่ใส่
เอานี่สั่งมาทำไม
บริสุทธิ์
อ๋อเหรอ อ๋อ
มีสูตรใครสูตรมันอืมอืม
ก็จับมือเลยบอกครั้งแรกนะครับของนิวไทชิ่ง
ตัวหน่อยโพดพวกปัดตัวไหน
ไงดีไหม
อันนี้อันนี้อะไรนะ
จะดีนะจะดี
อันนี้ไม่ดีนะ
อืมอันนั้นก็ดีมานะ อืม
อืม
เป็นไรเป็นไร
ได้ได้ได้
โค้กข้างในแล้วกัน
แล้วก็ ผักครับพี่น้องเลย
อืม
เกียงเจ๊
อืมโคก
อ่า อันนี้ อันนี้มันให้การกล้วยนะ คือ ผักอะไรผักกระดาน ภาษาเขมรเขาเรียกว่าโลกกระดาษแบบ
ทำไมกินซอยจุ
อืม เป็นยังไงสบายนาง
อืม
นี่ใหญ่เกินเนี่ย นี่ครับ
ตะบัน
ขออนุญาต
ไหนดีแล้วนะ
อืม หวานจริงๆครับ
ผมไม่พูดครับกินอย่างเดียว
มาเด้อ
ผมพูดอะไรไม่ค่อยเป็นกินอย่างเดียว
อืม
หมดแล้วเจ็บบ่
แรงไม่ใส่นี่เริ่มเผ็ด
เจ็บบ่ อืม อืม ใจใกล้ให้เรา เขินกล้อง
แบบเป็นโก้ครับเนี่ย
นี่ครับ
อันนี้ไปตัดต่อ
ผมจะมิ่งให้ดูครับ
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวผักด้วยกรุบกรุบด้วย
ทีนี้ไปตัดต่อตัดผมออกเยอะๆด้วย
อืมนี่ครับ
มาภาพนี้ไม่ตัดต่อหรอก
การห่อนะครับ
มันจะเอาเรียวเรียว
แบบนี้ เอาเอาไปจิ้มครับ ใส่หลายๆครับ นี่เป็นไงทุกคน น้ำตาไหลแล้วครับ
มาแล้ว
พร้อมนะครับ ไม่ต้องเก่งครับไม่ต้องเก่ง
เอา
บ่เผ็ดปานใด
เอาผักด้วยผักด้วยผักด้วย
อืม
นี่นี่
อืม เต็มลูกเลย
อืมมาอร่อยตรงนี้แหละครับ อย่าลืมฆ่าเชื้อด้วยครับ น้ำบริสุทธิ์ <laughs> นี่หมายถึงน้ำสไปร์ครับอ่า
ฝากกดติดตามช่องด้วยครับ ช่องหลิวรถไถซิ่ง วันนี้คอนเทนต์กินซอยจุ๊ครับ อยากกินมาหลายเถื่อแล้ว
นี่เราได้เชฟมาจาก จากไหนพี่
ประเทศลาว เขาเป็นลาวครับเนี่ยครึ่งผีโอ้ครึ่งคน <laughs> เป็นลูกครึ่งครับ พ่อสวยแม่ลาว
ได้รับเกียรติจากเชฟเขาบินตรงมาทำให้โดยตรงเลยครับ
ขออนุญาตใช้กล้องหน้านะครับของโทรศัพท์ มาต่อกันครับซอยจุ อ่ะเริ่มแล้ว
ไปยึดเลย
มานั่งขึ้นนั่งเลย
ปลากิโลพันตับเลย
มาเด้อพี่น้อง ขออภัยด้วยครับคนที่ไม่กินดิบ อันนี้ของผมของใคร นี่เนาะ
มีคนที่ไม่กินดิบ
นี่ครับ
อืม
อืม หวานมาก มีสาว ผู้สาวขับรถผ่านครับ
แต่นี้ ตอนยังเจ้า
อะไรเท่าแก่มาจาก ทางเทนมีนะเท่าแก่ซิ่งนะครับผม
จัดเลย
วันนี้เรา นี่ดูการจับมีดครับเซียนจริงนะ
อ่าเอาปุ๊บเอาพี่เอา
คนแรกคนแรก
คนแรกคนแรก
ตอนยังไงบ่
นี่
อืมของเจ้าเด้อ
เขาเรียกว่า mix and match
อืม
บรรยากาศได้มากเลยครับ
ยำบ่ายแรงๆ อืม
นะ
อืม
เธอทำไงถึงได้ยินแบบนี้ เนี่ย
ผักด้วยผักด้วย
เนี่ย
อือหือเสียงเคี้ยวน่าอร่อยมากครับ
ไปดีๆเลย
กูจัดไป
พี่เลยไม้สอง
ไม่สอง ผัดคีริ้วนี่ มันจะกรุบกรอบใช่ไหม มันเยอะเกินไปไหม
อืม
โอ้มีแต่เยอะเลย
อืมอืม
ผัดคีริ้วอันนี้เช็ดโต๊ะไม่ได้นะ
คนละไปเดียว
อืม
มันจะห่ออย่างนี้
วันนี้
สตับสตับอืม
เราเช็ด
ภาพหาดูยากครับปกติหลิวรถไถซิ่งจะไม่กินของดิบของอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับวันนี้
อืม
ผีเข้าโอ้ไม่ใช่
เราจะเราจะกินร้อนช้อนกลางตลอด
ช้อนกลางเหมือนกันครับช้อนกลางแล้วเอามากิน ของเราเลย
นี่ครับ
มันก็โก้อีกรอบหนึ่ง
คล้ายๆมัน อารมณ์เหมือนกินหอยแครง
อืม
อืม เอานี่รัดมาหาผมเลยนะผมหิวแล้ว
เผ็ด
ผมจะพยายามหาชิ้นที่เล็กที่สุดนะครับ
หมดแล้วก็ ฮะฮะ
ต้องห่อสามอย่างครับ นี่ครับตับครับ
อืมจะเหนียวอยู่
นี่หมูแดดเดียวครับ คำโตๆไปเลยนะ
อืม
อืมเผ็ด
คำนี้เผ็ดหรือเปล่า
ต้องมียังมากมายครับ
ใหญ่มาก
นี่นะ งัดครับ
เหนียวมากงัด
ที่ลองตับแล้ว ครับสบายหนาว กินเนื้อมากครับ เนื้อมันตอนใหญ่โพด
อืมนั่นแหละคำ ถ่ายอยู่ป่ะ แล้วก็บอกเลย แต่กับเพชรเทือนนะ
ติดฟันแล้ว
อืมคันเทนามัน อืม อือหือ เหนียวนิดนึง
อีกนิดนึง
เริ่ม ขับรถไถมันดันก่อน อือหือ
ผมตั้งแต่ปั้นเมื่อกี้ยังไม่หมดปากเลยยังไม่หมดคำเลย
จริงว่ะ
ควันออกหูดังแล้ว
ว้า
เผ็ดครับเผ็ด แจ่อร่อยครับแซ่บมาก โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้เห็นชมหน้าหลิวรถไถซิ่ง แล้วก็พาทุกท่าน ท่านผู้ชมมา ดูวิธีการกิน ซอยจุ
ของชาวอีสานใต้
อันนี้ถิ่น ที่อยู่ครับคือสุรินทร์ ก็กินได้ครับ
ไม่ขามดูใบแสงเข้าหน้าขนาดนี้
มีสปอตไลท์ <laughs> นี่ก็บรรยากาศทุ่งนาครับนี่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะกินต่อไปเรื่อยๆแต่ก็ เราก็จะจบคลิปก่อน เพราะว่าโทรศัพท์เริ่มร้อนแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ ขอ ให้ทุกท่านมากดติดตามกันเยอะๆนะครับตอนนี้ได้สามร้อยหกซับแล้วครับ มาติดตามกันเรื่อยๆ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ